สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาวันนี้นะคะ อากาศตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงประมาณเที่ยงสี่สิบนาทีประมาณนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ ลมไม่แรง แดดแรง อุณหภูมิ สิบ องศา ถือโอกาสนะคะ มารื้อซาก แล้วก็มาอัปเดตสวนครั้งแรกหลังปีใหม่เนาะ อันนี้ส่วนที่พักดินนะคะ นี่ เดี๋ยวก็จะมารื้อซากค่ะ รื้อซากพริก นี่นะคะ สวนในฤดูหนาวก็จะประมาณนี้ จะเงียบๆเหงาๆหน่อย นี่นะคะ มารื้อซากค่ะ มารื้อซาก นี่ จำได้ไหมคะว่าตรงไหนมีต้นอะไรกันบ้าง นี่เป็นต้นมะเขือพวง เดี๋ยวต้องรื้อมะเขือพวง เคลียร์พื้นที่กันค่ะ นี่นะ ตะไคร้ ตะไคร้ยัง ยังอยู่ดีนะคะ ปีนี้อากาศเหมือนจะหนาว แต่ก็ไม่หนาวนะ นี่นะ เพราะหิมะตกน้อยอะปีนี้หิมะน้อยมาก มีหิมะอยู่แค่ไม่กี่วันเอง นี่นะคะ รื้อค่ะ รื้อ รื้อ เคลียร์พื้นที่ เริ่มเคลียร์พื้นที่ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาอัปเดต นี่ผักชี ผักชีเห็นแบบนี้ไม่ตายนะ กินได้นะ นี่ ขุดกินไปจะหมดละ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำงานก่อนนะคะ จบภารกิจเคลียร์พื้นที่นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปก็ ทำการเผากิ่งไม้ เดี๋ยวเจ้าของที่เขาจะ เอาพวกซาก ซาก ต้นพริก ต้นมะเขือพวงเนี่ยนะคะ ไปเผาให้นี่นะคะ คนญี่ปุ่นเขานิยม เผากันนะ นี่นะคะรื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์พังไปหนึ่งค่ะ ขุดต้นมะเขือพวง หักไปแล้ว เดี๋ยวต้องซื้อใหม่ นี่นะคะ ต่อไปก็ รอการ ไถพรวนในเดือนมีนา โอเคค่ะ คราวนี้ จบจริงแล้ว ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ